ที่ถึงเฟซน้ำมนต์ชื่ออะไรวะ น้ำมนต์
สวัสดีค่ะ
เออน้ำมนต์ แสนดี วันนี้ไม่ให้นอนใจทาง
หนูไม่ค่อยไลฟ์ในเฟซหรอก
จะหาที่
หนูไลฟ์ในยูทูบ
เออต้องไหลมั่ง เพราะว่าแฟนคลับทางโน้นเราก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบบางทีเขาถามเราไง
อ๋อ เพื่อนน้องเขย น้องใช่เนี่ยน้อง
สวัสดีค่ะ แต่งหน้ากัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ซื้อบัตรไปจ้า ซื้อบัตรหรือยัง บัตร129 บาทนะคะ โอ้เดี๋ยว กอกแกกกอกแกกงอกแงกงอกแงก บัตร129 บาทนะคะ มีบัตรกันหรือยัง สวัสดีทุกคนนะคะ บัตร129 บาทนะคะ ซื้อผ่าน เอ้า ทางนี้เปิดอ๋อเปิดแล้วใช่ไหม
คนหลายหลายอีห่ากูบ่กล้าเข้าไปดอก
เอา เอา ก็จะได้เอามาเย็บตัว
ไปเรื่องให้ใช้ใช่ไหม ฮัลโหล ว่า เออเออ
หนูก็แลก ตังค์มาใส่ให้มันครบหมื่นเฉยๆ
อืม
ถ้าเผื่อว่ามันไม่ครบอีก เผื่อ ไม่มีให้แลก
ถ้าเปิดในอยู่กูบ่กล้ากูไป
ไม่ ไอ้บอยอยู่ในหันมั้ง ไอ้บอยแล้วหัวกลับมา
คนเต็มอีหลีอยู่
เออ
กินอะไรหรือเปล่าไอ้ชายว่าจะกินข้าวกล่อง
ฮะ เขากองอยู่นี่มีบ่บุ
บอกมันบอกว่ามันอยู่คนมีสื่อเขามาให้จะกินอะไร
อ๋อ
บอกให้มาไปเอาเงินที่พ่อด้วย
ซื้อมาโลด แล้วก็เดี๋ยวน้องมาก่อนจั่งเข้าไปเอาเงิน
อีซีไปทำงานไหนจ๊ะ
เปล่า
เออ อีสีเอาไปเฮ็ดงาน เออ โทรหาสีแหน่
มันอยู่ข้างนอกแน่
ไอ้ซีไปอะไรเนี่ย
มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว
อืม
เข้ามาพร้อมบีน้อย
เหรอ
เอาฉายว่าดีไปหน่อย
เออ
ไปกดเค
อ๋อ โอ๊ย ยางว่าแตกตี
ไปยังสิชวนกันไปอีก โหเป็นว่า
รถคันน้อยๆหนึ่ง ส่วนกันไปสามแม่ติ
อืม
เอ้า
จะน้อยฉันก็แบกรถฉันเอามาใส่อันบาติย่างไป
โอ้ เออ คือว่าเอาอะ รถเก๋งเขาออกไป
ย่างเอาไปแล้วนั่งที่คุณจอด
นางบอกว่าอย่าไม่มีที่เข้ามาไม่มีที่จะจอดไง
อ๋อ ก่อนให้ใครแต่งให้
ให้ลูกน้อง มันกำลังมา
เอานึกว่าจะให้หนึ่งแต่งให้
ฮัลโหลอยู่ไสนี่
ให้น้องแต่งให้ได้
นอนบ่ อือหือสมวันมันมาไหนมันมาเรื่องอะไร ย่างมาหาในข้าวเดียวนี่อยู่บ้านปู่นี่
เออบอกพี่ต้อมมาแล้วเนี่ยค่ะ
เออย่างมาก่อนแป๊บนึง
เออ มึงบ่ต้องนั่น บอกให้มันแวะเอามาโลด
มาเอาอันแล้วก็มาเอาเงินนำพ่อเอะเด้อ10,000
บอกของส้ม
บอกของส้มบางสิ
เอามาให้ที
ไปเอาให้แน่
ไปเอาให้แน่
เอาให้หน่อย
กูนี่บ่กล้าเข้าไปเด้อย้าน ย่างเข้ามาบ้านปู่นะพี่ต้อมนะมาฮอดแล้วพี่ต้อมมาอยู่พี่อยู่บ้านแม่ติ๋มพี่ อะไรย่างไปเอาเงินนำพ่อเอะนะ10,000บอกว่าของไอ้ส้ม
เออ มึงอย่าเว้าแรงหลาย กูอยากอายคน
ไอ้หยัง
ก็เราแรกเนาะ
อยู่บ้านปู่เห็นไหมบ้านหลังใหม่เห็นไหม ฉันย่างมาแล้วฉันบ่กล้าเมื่อกี้นี่ฉันฮ้อนย่างเข้าไป
พี่แกไปไหน
ไปเซเว่น
ย่างมาเรื่อยๆแล้วมาหาพี่ต้อมพี่ต้อมบอก
มาหาหน่อยสิ
ที่บ้านแม่ติ๋มเออ
เดี๋ยวงั้นเราให้เรายังไงนะ
จ้าจ้าจ้า
นั่น บัดยามให้ไปเอาเงินให้ก็บ่เอา
แล้วแกเอา
ไม่น่ารักเลย
ไม่ก็รถเขาอยู่ใกล้ๆนี่ไง
ก็เดี๋ยวพี่แขกก็ไป
แล้วพี่เขาไม่เอาไปเดี๋ยวเขาไม่เอาให้ก็ได้
เดี๋ยวพี่แขกก็เย็บ
ไอ้อุ่มมาเอาเอา
เดี๋ยวให้พี่อุ๋มแวะเอาให้
บอกกล้าเขาก็จะได้
คนหลายเนอะ บ้านเต้าหยองเนี่ย
เอา เต่ากับส่วนเต่าตัว
เต่ายองขี่จักรยานปั่นไปปั่นมาอยู่
เต่ากับส่วนเต่านั่นกับบ้านเขากับบ้านเขาตัวก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะ
ไม่เต่าเอะอะไรอยู่
พี่โซม
อ่ะ
เข้าเต่าหยัง
ฮะ
เข้าสิเอาเต่าหยังดี
เต้าบีกับเต้าส้ม
ตั้งวงบ่
ตั้งให้หยังล่ะเอ้ยเขาเจ้าตั้งหลายแล้ว มันสิญาติคนเบิ่งกัน แต่ปานนี้ก็บ่มีคนเบิ่งเราแล้วล่ะ เราเป็นศิลปินหางแถวเราต้องอดทน
เราต้องทำใจดีบ่เว้าแล้วสิให้เนาะ
อืม
วงสัง
เราต้องทำใจ ที่โตนชาติเจ้าของ
ไม่ได้เป็นซุปสิ
ไม่ค่ะ เป็นซุปแล้วมันเหนื่อยมันยุ่งยาก
เป็นอย่างนี้ยดีแล้ว
เป็นอย่างเงี้ยดีแล้ว
ถ้าตกมามันเจ็บ
ใช่ เราไม่ได้อยากเป็นซุปหรอกไปไหนมาไหน
เนาะ
นั่นนู่นนี่ เราเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง
ใส่เสื้อยืดตลาดนัดก็ไม่ได้นะจ๊ะอย่านะ
ไม่ได้เขาจะอย่างนั้นอย่างนี้นั่นนู่นนี่
ใช่
อันนี้แต่งตัวไปเป็นอีเพิงก็ไม่มีใครรู้
เป็นตัวเราที่สุด ดีที่สุด
ใช่
ไม่ต้องเป็นเหมือนคนอื่นเขา
แป้งอยู่ในห้องน้ำ
อะไรนะแม่
ป๋องแป้งอยู่ในห้องน้ำแม่ลืมออกมา เอาแป้งไปทาสิ
นี่ไงแป้ง
ไม่ ก็อยู่ในห้องน้ำแต่ห้องอาบน้ำก็ไป
ฮัลโหล เออไอ้สมมันเว้ากับพ่อแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวโอนให้
บอกว่าเดี๋ยวโอนให้ ไปโลดไอ้ส้มก็บอกพ่อแล้ว
บอกแล้วแล้วสร้างเขาไปเอาเลย
เพิ่นย่างไปแล้วเมื่อกี้นี่เพิ่นบ่กล้าเพิ่นตื่นคน
เออจังเอาก็ได้ดอกว่าเป็นหยัง
กลัวเขาว่าเป็นแฟนคลับเหรอ
เพิ่นเว้าแล้วหนูมาเอานะ
บ่กล้าเข้าไปก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิไปเอาเอง
กลัวเขาว่าเป็นแฟนคลับเต้าหยองเหรอ
รถ เต่าวินคืออยู่รุ่นนี้
เอาตาวินก็มาได้ล่ะ เห็นแต่อั่น กุญแจห้องเปิดเห็นแตะเกิบอยู่ข้างหน้า
แม่กูก็รุ่นขนาด
รุ่นว่า
ถูกหวย
สาธุให้ถือ
ได้แล้ว5 บาท
5 บาท
จังโมงแล้วเนี่ย
350
อ๋ออันนี้ก็ไล่
อืม
5 โมง 5 โมงครึ่ง เราต้องเสร็จก่อนทุ่ม 20
อืม
ออกตัวไหนพี่ต้อม
ก็บอกแล้วว่ามันออก98บอกแล้วว่ามันมี8กับ430
ถูกแล้วที่ไหน
อืม เมื่อวานอีตอมันก็ถูกมาสองมาสามอ่ะ มันไม่ได้ถูกอะไรแรก
ปังสุด แม่ง่วงนอนไหมอ่ะ
ไม่
ก็นอนเอาแรงนอนไปเลย
ก็เหมือน จะเสียบๆไปนิดหนึ่งแล้วน้องแคไปไม่รู้
มันก็จะ
ถามว่าน้องแคไปไหน
กว่าจะเสร็จก็ดึกอ่ะ
ปกติแม่ก็นอนดึกอยู่แล้ว มันก็ไม่ง่วง ถ้าง่วงมาแล้วก็รับเหมือนกัน แต่ตอนที่มาสมร้องเพลงเมื่อคืนนี่แม่รับจริงนะ ได้ยินเสียง
ไม่เมื่อคืนมันก็ไอ้นี่ด้วยไงแม่
ได้ยินเสียงร้องเพลง
ไปฝังเข็มมาแล้วมันก็
มัน
จะเพลียๆหน่อยไง
เมื่อยๆเนาะ เออ แล้วแม่ก็จะลุกขึ้นไปดูโอ้แม่ก็ลุกไม่ไหวแม่ก็เลยรับต่อไป ก็ที่หนูมาเมื่อคืนนี่ ไปอาบน้ำกลับมา ลูกๆเขาก็รับหมดแม่ก็ นอนเอนหลังไปโอ้สงสัยจะรอในศพออกจากห้องน้ำไม่ไหวอะ รับก่อน เข้ามาเมื่อไรก็ไม่รู้ลูกมานอนที่ไหนตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้รับก็รับสนิทไม่รู้เรื่องเลย แม่รู้สึกตัวตื่นประมาณตี 5กว่าๆแต่ปวดเยี่ยวก็ขี้เกียจไปลุกได้ยินหนูลุกขึ้นต้องแงงงแงงไป เข้าห้องน้ำมาก็กิ๊กกุ๊กกิ๊ก แล้วก็
ไปไหน
เอ้า
หายเงียบ
หิว
มาแล้วเหรอ
ไป
แล้วตอนนี้ หิวอาการเริ่มออกแล้ว
ใช่ เพราะถ้าแม่ไม่มีนมกล่องเมื่อคืนนี้แม่ก็อยู่ไม่ติดเหมือนกัน
เอา เอาแล้วเอารถอะไรไปกัน โอ้สงสัยเอารถ
รถใหญ่ป่ะ
เก๋งไป
ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้บ่เออได้มาอยู่ เลิศเป็นการเป็นงานอีหลีอุ้ยสุดยอด
น้องเคยดีเลย
พอดีว่าแม่สิมา
ขอบคุณหลายๆค่ะแม่
แม่
แม่มาจากบ้านใดจ้า แม่กินข้าวมาไปจ้า
โอ้ยแม่กินมาแล้วจ้า
โอ้ดีแล้วจ้า เพราะว่าอยู่นี่บ่มีแนวกินเลยจ้าแม่
แม่ว่าท่านได้อาบน้ำแม่หัวกระตื่น
ข้าวเหนียวใส่ของมันใหม่นะครับ
แม่หัวกระฟื้นฮะ
เฮ็ดงานอยู่บ่
หยุดหยุดหยุด
หยุดหยุด
แค่ไปเซเว่น
บอกเราซื้อกะทิแดงไว้เลยนะ
โทรบอกเลย
ซื้อกับข้าวให้พี่ต้อมกินด้วยข้าวเหนียว
ข้าวซื้อข้าวกล้องเลย
เราเสียของซื้อเนี่ยมะก้อยไหนพี่ต้อมมัด
อีกแล้วเห็นไหมดูมันไหม
ไขมัก
ซอยจุ
ใครมาร์คใครมาร์ค
ซอยจุอย่างเดียวใส่เลือดพอ
อืม
เอาพี่ต้อมกินก็เป็นพี่ต้อมแล้วนะกลายพันธุ์เลยรุ่นนี้
ถ้าไม่กินนะถ้าไม่มีเลือดหรืออะไรเนี่ย
ว้าย
เหมือนหนูไงเมื่อก่อน ไม่กินนะ ไม่ใส่เลือดไม่กินนะ
เดี๋ยวนี้อะ
เดี๋ยวนี้ไม่กินเลย เห็นนักดนตรีเพิ่นว่าไป
กำลัง check sound อยู่
เอาเหรอ
ที่ถามหาไม่ของว่ารถ
ไม่ใช่ จะถามหานักดนตรีนั่นแหละว่าเขามาหรือยัง เพราะว่าเผื่อจะมีซ้อมมีอะไรอีก
เปียกกำลังคุมอยู่นู้น
นอกเรื่อง อะไรเราก็รู้ๆกันอยู่ พูดทำไมล่ะ
อย่าพูดสิ
อย่าพูดสิ
เดี๋ยวแบตหมดอีกนะเว้ย เดี๋ยวแบตหมดอีกนะเว้ย
ไม่หมดหรอก นี่อยู่บ้านพักอยู่ชาร์จง่ายสายชาร์จเยอะแยะ ไม่ต้องไปไหนชาร์จอยู่กับกูเนี่ย
อารมณ์ดีนะ
เอาเมื่อยแล้วเนาะเมื่อคืนนี่ได้นอนจากโมงจากยาม
นุ้ยบ่ได้นอนเลย
โอ้เมื่อคืนนี่ไปเฮ็ดงาน
นี่ไม่จอบจับผิด
บ่ได้จอ
อย่านะคะ มันมีกล้องนะคะ ห้องเบอร์ 5น่ะ
เอาเลยค่ะห้องเบอร์ 4
เอามันก็ติดกันปะล่ะ เออเออเออ
ห้องเบอร์ 4โอ้ยห้องเบอร์ 4ผู้ใดอยู่ในหันแน่อยู่ในบ้านพอ
เอ้าคุณแม่เดี๋ยวพี่แต่งไหน
ไอ้บอยติที่แรกอะแลกน้ำเหล้าอะล่ะไอ้บอยนะบัดที่นี่เล่าหัวกระทักว่าบอก โทรไปหาเล่าแล้วก็ว่าเล่าก็บ่รับสาย ว่าลาบ่ได้ดอกอ้ายแลกบ่ทันว่าซั่นว่าโอ้ยแต่สาคิดต่อ
จะสิกินข้าวกล้องเฮ็ดหยังบ่ซื้อหมูกระทะมาใส่กระทะกินโลด
โอ้ย
ง่ายกว่าถ้าพี่ต้อมเนาะ
เว้าไปแต่แนวเจ้าของอยากกันล่ะ
ง่ายกระทะไฟฟ้าเราก็มี
กระทะไฟฟ้าแล้วก็มีกระทะไฟฟ้าแล้วก็มี
อย่ายุ่งยากเลยเอานี้แหละ
เว้า เว้าแต่แนวเจ้าของอยาก
เจ้าก้อยซอยจุ
อืม
ให้มันนอกเหนือเวลางานหั้นเปลียงคันสิกิน มันค่อยสะดวก
ว่าใส่แล้วแหละ มันมัวมา ฝากซื้อแบบนี้ กระติ้งแดงเด้อ ที่ เป็นกระป๋องอะเด้อ เด้อ เอากระป๋องเดียวกระป๋อง อันพี่ต้องฝากซื้อเนื้อรถเลย
บาย